ที่ แต่ถ้าอีกสูตรหนึ่งเนี่ย89ดีนะ45ดีสุด
ไปเลย
อีกสูตรหนึ่ง
เลขที่เอาเลขไม่สร้างความเร็ว
อ่ะมีใครอีกเอาหมดเลยเหรอ เอาหมดเลยเหรอ
เอาพอเป็นแนวทางก็ได้พระ
ได้พี่
คนละเบอร์
อาจารย์จะได้
ไม่เลขพวกนี้มันดี
นั่นไว้
ได้อ่ะอันนี้ใคร
คือเขาเลือกมาแล้ว
ของผมครับ
เขาซื้อมาแล้วแต่
98แล้วก็อะไรนะ
9
89
จริงเหรอ 98
แล้วก็
ยังไม่ได้เช็ค
98 89แล้วก็98อีก
87
แล้วก็8อะไรนะ
87 78
87
87
มันจะต้องอะไรนะ
87
98 89 8
97 87
87
87 78
แล้ว 78
แล้วก็89แล้วก็ 98
9 8
8899
โอ้โห เบอร์ที่ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ฮะ
นะ
คือได้มานานแล้ว
ใช้มานานแล้ว
อ้าวซื้อก็ต้องซื้อดิ แล้วก็เป็นห้างต่างๆ
ดูสิอันนี้อะไร
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุหมดเลยครับ
อุบัติเหตุอ้าวอันนี้ก็อะไรอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
โอ้
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุโอ้โห
อุบัติเหตุ
อะไรเนี่ย87นี่อะไร
อุบัติเหตุเนี่ย อุบัติเหตุหมดเลยครับ
87ก็อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุหมดเลยครับ
อายุโอ้โหโชคดีแล้วมีบุญมาช่วย87อายุ89อุบัติเหตุโอ้แสดงว่า
887
ทำไมอยู่ๆเดินลงบันไดนึกว่าถึงพื้นน่ะคลกก็ตักอย่างนี้ นี่แหละแสดงว่าเบอร์โทรมัน
เบอร์โทร
เบอร์โทรมันน่าจะมีส่วน
สงสัยเดินโทรศัพท์ได้เลิก
ก็จริงค่ะ
ไม่ใช่ ฮะ
ใช่ป่ะ
คุยโทรศัพท์คุยงาน
เราคุยงาน
มัน
ไหลลงมาเลยใช่ไหม
ถ้าเกิดไม่มีโทรมาก็ไม่เกิด
เนี่ยอุบัติเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุเพียบเลย
นะ
มันแปลกนะบางทีมันต้องดูว่าตอนเราใช้ตอนถ้าใช้ตรงกลางก็เนี่ยเราระวังไว้ แต่ที่จริงถ้า8998เนี่ยถ้าเอาอีกสูตรหนึ่งเนี่ยเป็นเลขลาภลอยนะเราใช้เบอร์เนี่ยเงินอยู่ๆมันก็ลอยมาคนจะเอาเงินโอนมาบ่อยๆเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไอ้เบอร์โทรเนี่ยจะมาสับสนที่ว่าบางคนก็ว่าไม่ดีบางคนก็ว่าดีไม่ดีเอ๊ะจะมาเอาเลขไหนดีเนี่ยบางที มันก็สับสนใช่ไหม
มันหลายอาจารย์
นั่นหลายอาจารย์หลายสูตรอาตมาเลยไม่ไปโฟกัสตรงนั้นเนี่ยตรงเบอร์โทรอาตมาเคยเปลี่ยนให้ดารานะนักกิตติสารน่ะมันมาดูตอนนั้นอาตมากำลังฮอตกำลังพอเปลี่ยนให้เขาปุ๊บหายแซบไปไม่หามาอาตมาเลย ไม่เปลี่ยนให้เนี่ยเขายังมาหาอาตมามาดีดกีตาร์ร้องเพลงให้อาตมามีขนมมีอะไรมาให้เนี่ยใครเอาอะไรมาให้
ใหญ่อะ
คล้ายเนาะ
ฮะ ไอติมหรือเปล่าไม่ใช่
คล้ายเนาะไอ้พุ่มพวงหรือเปล่า
เขาสั่งให้
ไม่รู้ใครสั่งอะไรมาโอเคแสดงว่าถ้าดูแล้วเราใช้มานานหรือยัง
นานแล้วครับเกือบ10 ปีแล้วเกือบ 10 ปีแล้ว
กี่ปี ฮะ เกือบ10 ปีแล้วแล้วเจออุบัติเหตุบ่อยไหม
เพิ่งมาเจอครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
มันเจอครั้งแรกในชีวิตอ่ะโอ้โหสงสัยมันสะสมไว้สะสมไว้มันระเบิด
แต่ก่อนนี่เลข7เป็นเลข5ครับ
ได้
แต่ก่อนใช้
แต่ก่อนเลข
เรียงจากเจ็ดเป็นห้า
7 เป็นเลข 5
อ๋ออันนี้
ไม่ฮะไม่ตรงกลางฮะ7 เป็น5 เป็น5 ครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
เป็นห้าใช่ไหม
แต่ก่อนใช้เลขห้า
แล้วเราไปโพขอแยกไป
นะ อ๋อเปลี่ยนเป็นเลขห้า
แล้วมาเปลี่ยนเป็นเจ็ด
โอเค อ่ะเอาอีกอันนี้แหละ1 1 1 1ใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยเรามาพิจารณาดูเห็นไหมเอาสูตรนี้มาปุ๊บนะอุบัติเหตุจริงๆด้วยปกตินะแม่ขาหงขาหักไม่อะไรปุ๊บอยู่ๆมาเจออุบัติเหตุ แต่บางทีมันก็มีต้องขอบคุณนะเจออุบัติเหตุบางทีภาษิตจีนมีคำหนึ่งไส้องจือหมาเย็นจือใจฝู เราเลยบอกว่าแปลว่าอะไรแปลว่า นิยายมีคนหนึ่งเอา สงครามเกิดขึ้นแล้วเขาจะเกณฑ์ เด็กอะไรนะไปเป็นทหารหมดเลยแต่พอดีไอ้คนเจ้าของเลี้ยงม้าลูกชายแกก็จะถูกเกณฑ์ทหารแต่แกไปขี่ม้าม้าขาหักคนเขาเลยโอ้เสียใจมากเลยมาเขาเลยบอกว่าอย่าไปเพิ่งเสียใจ
ไม่ เอาอยู่ไหมครับเลยยกให้แม่ทั้งโหลเลย
แต่พอขาแกหักปุ๊บเนี่ยแกเขามาเกณฑ์เด็กไปเป็นทหารไอ้ลูกแกรอดไปไม่ได้เป็นทหารแล้วก็ได้บุญไป หรือม้า หายไปทั้งคอกเลยแต่ม้าหายคอกไปเอ้ากลับมาตัวหนึ่งมันเอาม้าเพื่อนนั้นมาจากไหนมันเป็นฝูงบางทีเขาว่าไส้องจือหมาเย็นจือใจฝูเขาว่าบางทีเนี่ยเห็นไหม เราเห็นไหมที่ศาลมีหลวงพ่อ
แกส่งมาที่แก ส่งมาวันไหน
ดีเนาะหลวงพ่อดีเนาะอะไร
ฮะ
แกส่งมาวันไหน
อะไรก็ดีเนาะ
ใครส่ง
ดีเนาะดีเนาะหลวงพ่อเอ๊ะคนมารับไป
ไม่ใช่พี่เอาในเฟซไปให้พระอาจารย์
อ้าวหลวงพ่อไม่ทันสั่งก็ดีหน่อยเนี่ยมันก็ได้ลดความอ้วนเดี๋ยวไปไอ้นี่
ไม่ ใช่ พระอาจารย์ยังไม่มีเวลาดูให้พี่อาจารย์ว่าจะให้โป
ก็ดีเนาะดีเนาะหลวงพ่อมีแต่ดีดีอย่าง
มันก็
ตุ้ยดู
เดียวทุกอย่างดีหมดเลย
คำนวณ คำนวณ
หลวงพ่อดีเนาะอะไรเราไปฟังใน TikTok อะไรก็ดี
เขาขายเหรอ
ในเฟซ
ดีหมดที่จริงมัน
เขาขายเหรอ
ไม่ใช่
พอเราคิดดีๆมันก็กลายเป็นดีหมดเลยมันอยู่ที่ว่าความคิดเลยนะบางทีเหมือนกัน
ในกลุ่ม เลขสวยอ่ะ
ตอนหลังเนี่ยเราดูว่าบางทีแต่มาก็เคยตอนหลังเนี่ยมาดูเรื่องเบอร์โทรเนี่ยมีคนหนึ่งนะแกเบอร์แกดีดีดีมาแกดีคนเลยซื้อเบอร์แกอะไรไปโอ้แกเมื่อก่อนแกโอ้ได้เป็นล้านล้านพอแกขายเบอร์แกปั๊บ ร่วงตุ๊บเลยแกไม่มีเงินเลยเบอร์ดีไปอยู่แต่คนอื่นแล้วแกไม่มีอะไรเงี้ยเอ๊ะมันก็อัศจรรย์น่าดูแต่แกจะซื้อคืนมาก็ไม่ได้ นี่บางทีเหมือนกัน
ที่จะเป็น
เนี่ยไหมบางทีความลับสวรรค์น่ะต้องระวังนะมันเรามาอะไรนะไขความลับสวรรค์เปลี่ยนความลับสวรรค์เปลี่ยนชีวิตคนอื่นต้องรับผิดชอบเลยนะบางทีเนี่ยเหมือนกันอย่างกับโปตุ้ยเนี่ยรอบนี้หนึ่งไม่กล้ามาเรื่องโทรศัพท์นะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ๆขี่ไปรถหักคอหักเลยใครมาหักคอรถอ่ะนี่แหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีสวรรค์เนี่ยบางทีอย่าไปนี่มากนะเรื่องใบหงใบหวยเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางไอ้พวก
ไปของดีให้เขา
ไอ้เจ้ามือเนี่ยมันก็มีของดีเหมือนกันนะโอ้โห
ความลับสวรรค์
มึง
จริงๆมันแก้หมดนะครับมัน
บอกหวยคนถูกเป๊ะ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 เอาแล้วกูเสียดุลอ่ะแล้วส่งกันขับรถไป
คือถึงช่วงจังหวะนี้เราก็ไปคลาย ทำหมด อย่าง
รถป๊อกแป๊กรถดีๆก็หักเนี่ยมันอันตรายนะบางทีนะ
แต่เรา ไม่ได้คิดถึง